วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับเทรดเดอร์คนหนึ่งครับ ซึ่งเขานั้นมีนามปากกาว่า Q Bank เขาเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดในตลาด Forex นะครับ เป็นเทรดเดอร์ที่ เทรดทั้งทองคำเทรดทั้งหุ้นเนาะ และไลฟ์สไตล์ของเขานั้นก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว เป็นไลฟ์สไตล์ที่สุดเท่เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบสไตล์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ ผมว่าเทรดเดอร์คนนี้ก็เป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่มีสไตล์ที่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Q Bank มากยิ่งขึ้นกันเลยนะครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
ขอพื้นที่โฆษณานิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟให้กับผมและก็ทีมงานเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นต้องการที่จะเปิดบัญชีเทรดแต่ไม่รู้ว่าจะสมัครโบรกเกอร์อะไรดี เราขอแนะนำโบรกเกอร์ exness เป็นโบรกเกอร์ที่ดี เป็นโบรกเกอร์ที่มั่นคงและไว้ใจได้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะสนับสนุนเรา ก็สามารถสมัครได้ในลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเนื้อหาในวันนี้ผมก็อยากที่จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับเทรดเดอร์คนหนึ่งครับ เขามีนามปากกาว่า Q Bank จริงๆแล้วเทรดเดอร์คนนี้ผมไม่ได้ติดตามเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่ามีคุณผู้ฟังมีสมาชิกในช่องของเราก็แนะนำมาว่าแอดมินช่วยทำเรื่องราวประวัติของ Q Bank หน่อยได้ไหมนะครับ ทีมงานก็เลยเห็นว่าตัว Q Bank เองก็มีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจทีเดียว ทีมงานก็เลยคิดว่างั้นให้ผมมาเล่าดีกว่า ผมก็คิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของวิดีโอนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากให้ผมนั้นหาเรื่องราวประวัติของเทรดเดอร์ท่านใดนะครับ โดยเฉพาะเทรดเดอร์ต่างประเทศเนาะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อช่องหรือว่าพิมพ์ชื่อบุคคลนั้นเอาไว้ได้เลย ถ้าเกิดว่าข้อมูลนั้นไม่หายากจนเกินไปเนาะ ทีมงานก็จะพยายามที่จะหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และเทรดเดอร์ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับประวัติของ Q Bank เทรดเดอร์ในตอนนี้ที่เขามีอายุ 31 ปี แต่เขานั้นมีไลฟ์สไตล์ที่เท่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวของเขาเองค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้รถสปอร์ต รถซูเปอร์คาร์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตามจาก IG ของเขาเนาะ เขาก็มีทั้ง Ferrari นะครับ แล้วก็ Lamborghini ที่เขาชอบถ่ายรูปด้วย ก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่น่าจับตามองนะครับและเขาก็ค่อนข้างที่จะไปออกรายการพอดแคสต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเทรดของเขากับเทรดเดอร์คนอื่นๆเนาะ และชื่อที่เขามักจะถูกตั้งในชื่อ YouTube หรือว่ามักจะถูกเรียกก็คือ Millionaire Trader นะครับ ก็คือเทรดเดอร์เงินล้านเทรดเดอร์ที่มีทรัพย์สินมากกว่า 30 กว่าล้านบาท ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเขามีทรัพย์สินแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องพูดกันแบบตามตรงเนาะ แบบเพื่อนคุยกันเลยก็คือว่า ข้อมูลทุกๆอย่างที่เราได้หามา คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงเท็จเท่าไหร่ คือเราอ้างอิงตามการสัมภาษณ์ การที่เจ้าของคอนเทนต์ การที่เจ้าตัวนั้นเป็นคนให้ข้อมูลมา ซึ่งคุณผู้ฟังต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่า Q-Bank นั้นเล่าเรื่องโกหกนะครับ แต่หมายถึงว่าเรื่องผ่านๆมาหรือว่าเรื่องที่ผมจะเล่าในอนาคตด้วยนะครับ คือทุกข้อมูลที่ทีมงานได้หามาเนาะ ก็หามาจากการสัมภาษณ์ของเขา เราก็ไม่รู้หรอกว่าความจริงจะอยู่ที่เท่าไหร่ เหมือนรายการในประเทศไทยก็ได้เนาะ รายการแนวสร้างแรงบันดาลใจ เราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขาเล่ามานั้นจริงแท้แค่ไหน เราก็ควรที่จะเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับ ห้ามเชื่อ 100% เนาะ ไม่ว่าจะรายการใดก็ตาม ไม่ว่าผมจะพูดในหัวข้อใดก็ตามนะครับ อย่าเชื่อ 100% เพราะตัวผมเองนั้นก็ยอมรับตรงๆครับ แบบคุยกับเพื่อนเลยเนาะ ก็คือว่าผมนั้นก็เชื่อบ้าง แล้วก็บางข้อมูลผมก็ไม่เชื่อบ้างนะครับ เราก็ควรที่จะเผื่อใจนิดนึง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับประวัติของ Q-Bank กันเลยครับ Q-Bank นั้นจริงๆ อันนี้ไม่ใช่ชื่อจริงๆของเขานะครับ เป็นชื่อนามปากกาของเขา หรือเป็นชื่อ AKA ของเขา จริงๆแล้วเขาชื่อ Q-Land Roberto Black อันนี้คือชื่อจริงๆของเขา แต่ว่าหลายๆคนก็มักจะเรียกเขาว่า Q-Bank Q-Bank เขาก็เลยได้ใช้ชื่อนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ก็กลายเป็นชื่อในช่อง YouTube ของเขาด้วยนะครับ ช่อง YouTube ของเขาก็ชื่อว่า Q-Bank Q-Bank นั้นจัดได้ว่าเป็นเทรดเดอร์ที่ มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube เขาก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ 80,000 คน ใน Instagram ของเขาก็มีคนติดตามกว่า 370,000 คน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเซเลบของเทรดเดอร์ในตลาด Forex เลยก็ว่าได้นะครับ ตัว Q-Bank เองเขาเกิดอยู่ที่จาเมกา แต่ปัจจุบันนี้เขาได้ย้ายมาอาศัยอยู่ในไมอามี่ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกาเนาะ ในตอนนี้เขามีอายุอยู่ที่ 31 ปี พ่อของ Q-Bank นั้นเขาเป็นนักธุรกิจที่เรียนไม่จบมัธยมด้วยซ้ำ แต่ก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจของตัวเองได้ มีบ้านมีรถ มีอะไรที่เพียบพร้อมไปหลายๆอย่างเลยนะครับ Q-Bank ก็เลยมองว่าการเรียนอาจจะไม่สำคัญสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นประวัติวัยเด็กที่เราหามาได้เนาะของ Q-Bank นะครับ เขาก็ได้อธิบายมาแบบนี้ หลังจากที่ Q-Bank นั้นย้ายเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกา เขาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตัวของเขาเองนั้นเลือกที่จะเรียนบัญชี แต่หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนใจครับ เขารู้สึกว่าเขาชอบการเรียนพยาบาลมากกว่า เขาก็เลยไปเรียนพยาบาลแทน ทีนี้จุดเริ่มต้นของ Q-Bank และตลาด Forex นั้นเริ่มต้นเมื่อไหร่ Q-Bank นั้นเริ่มต้นเทรดจริงจังนะครับ ในตอนที่เขานั้นออกจากงานประจำที่แรกของเขา ซึ่งสาเหตุที่ออกจากงานนั้นเขาไม่ได้ระบุนะ แต่การที่เขาได้ออกจากงานนั้น ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขานั้นอยากที่จะจริงจังเกี่ยวกับการเทรด Forex ก็คือว่าในตอนที่เขาทำงานอยู่ ในตอนนั้นเขาก็รู้จักตลาด Forex มาบ้างแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้เทรดอย่างจริงจังนะครับ ก็ทำความรู้จักไป แต่ก็ไม่ได้ศึกษามันอย่างจริงจัง แต่พอเขาออกจากงานปุ๊บ เขาก็มีเวลามากขึ้น มีเวลามากขึ้นแต่เงินน้อยลงเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานแล้ว เขาก็เลยอยากที่จะหาวิธีทำเงิน อยากที่จะสร้างรายได้ เขาก็เลยไปเห็นคนหนึ่งครับใน Facebook ของเขา เขาเห็นว่าคนนี้สามารถที่จะทำเงินได้จากการเทรดมามากมายเลย Q Bank ในตอนนั้นอายุ 20 ปี เขาก็เลยรู้สึกว่าเขานั้นสนใจอยากที่จะมาเทรดแบบนั้นบ้างจัง แต่ในตอนนั้นตรงกับปี 2011 ครับ ตอนนั้น Q Bank มีอายุอยู่ที่ประมาณ 20 ปี และในตอนนั้นเงินของเขาก็ไม่ได้มีมากมายนะครับ เงินเก็บของเขาก็มีจากการทำงานเท่านั้นเอง เขาก็เลยไม่ได้มีเงินเริ่มต้นมากมายสักเท่าไหร่ เขาก็เริ่มต้นด้วยเงินจำนวนเล็กๆครับ และในปี 2013 ครับ เขาก็ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆเกี่ยวกับการเทรด และในเวลานั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าตลาด Forex คืออะไร ซื้อขายอย่างไรให้ได้กำไร เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ทำให้การเทรดของเขานั้น ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะได้กำไรบ้าง ขาดทุนบ้าง จนอยู่มาครั้งหนึ่งครับ เขาก็เทรดไปเรื่อยๆ ทำให้การเทรดของเขานั้นขาดทุนไปถึง 1,000 ดอลลาร์สหรัฐเลย จัดได้ว่านี่เป็นเงินเก็บก้อนใหญ่ของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะในตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะสักเท่าไหร่ เขาก็เลยรู้สึกว่านี่เครียดมากๆนะครับ เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เขาเลยดึงสติกลับมา เขาก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะพักการเทรดออกไปช่วงหนึ่ง เขาก็เอาเวลาที่พักไปนี้ไปทำใจให้สงบนะครับ ก็คือ ลืมเรื่องเทรดไปเลย คือในตอนนั้นเขาก็คงท้อแหละครับ ก็คือขาดทุนแล้วก็เงินเก็บที่หามาได้ในตอนนั้นก็แทบจะเรียกได้ว่าหายไปเยอะ เขาก็เลยแทบที่จะเลิกฝันไปเลยว่าเขานั้นอยากที่จะเป็นเทรดเดอร์ในตลาด Forex แต่ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งครับ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนาะโดนบันดาลใจให้เขานั้นกลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เขาเคยผิดพลาดนะครับ เขาก็เลยนำมาปรับปรุงแก้ไข แล้วเขาก็เทรดใหม่เทรดใหม่เทรดใหม่ ผลงานการเทรดของเขาดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเขาก็เทรดไปเรื่อยๆเลย ซึ่งเทคนิคการเทรดอะไรต่างๆนั้น เขาไม่ได้เปิดเผยนะครับ เขาแค่บอกว่าเขานั้นก็เริ่มต้นกลับมาเทรดใหม่ แล้วมันก็เริ่มได้กำไร พอเริ่มได้กำไรแล้ว เขาก็ได้รู้จักกับเทรดเดอร์คนอื่น เพราะว่าเขาก็ พยายามที่จะอยู่ในกลุ่มของเทรดเดอร์เนาะ เขาก็เลยรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ พอรู้จักกับคนอื่นๆปุ๊บ ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นนะครับ เขาก็นำความรู้เหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในการเทรดด้วย มาประยุกต์ใช้ในการปรับ mindset ในการเทรดของเขาด้วย ก็เลยทำให้ผลงานการเทรดของเขาดีขึ้นตามไปด้วย หลังจากที่เขาทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแล้วเนาะ เขาก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะสร้างแพลตฟอร์มการศึกษาเกี่ยวกับการเทรด Forex ขึ้นมา เขาก็เลยสร้างแพลตฟอร์มการศึกษาขึ้นมาชื่อว่า Forever in Profit เขาร่วมก่อตั้งกับเพื่อนๆของเขาอีก 3 คนนะครับ ตามที่เราได้เห็นในรูปเนาะ อันนี้เป็นเพื่อนๆของเขาที่ทำการเทรดด้วยกัน หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในการสร้างแพลตฟอร์ม Forever in Profit เนาะเขาก็ได้ริเริ่มโครงการการเทรดของตัวเองนะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Wall Street Academy ซึ่งเป็นโปรแกรมให้คำปรึกษาส่วนบุคคลเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าคอร์สเรียนได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เขาก็จะเปิดคอร์สเรียนด้วยนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าค่าเรียนก็ค่อนข้างแพงอยู่นิดนึง ค่าเรียนก็อยู่ที่ประมาณ 759 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ 20,000 กว่าบาทเนาะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นประวัติเส้นทางการเดินทางของ Cue Banks ที่ทีมงานได้หาข้อมูลมาเนาะ เคล็ดลับของ Cue Banks ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ mindset นะครับ มีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือเลือกคบคนที่มี mindset ดีๆครับ เพราะว่าคนที่มี mindset ดีๆนั้นสามารถที่จะช่วยยกระดับแนวคิดของเราไปได้ด้วยนะครับ ข้อที่2ครับ เรียนรู้จากความล้มเหลว ข้อที่3ให้เงินทำงานแทนเรา ก็คือการลงทุนนั่นแหละครับ การที่เรานำเงินไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเงินนั้นมันก็กลับมาเป็นกำไร มันก็คือการให้เงินทำงานแทนเรา ข้อที่4 เรียนรู้ที่จะหาเงินเพิ่มมากกว่าการจัดสรรเงิน เรียนรู้ที่จะหาเงินเพิ่มอย่างไร ก็คือ Cue Banks เองผมลืมเล่าไปเนาะว่า ตอนนี้เขาก็มีธุรกิจของเขาเพิ่มมาด้วยนะครับ นอกจากการเทรดเนาะเขาก็จะมีการขายสินค้าแล้วก็ รายได้จากโฆษณาต่างๆในช่อง YouTube ของเขาอีกด้วยนะครับ เขาก็จะเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเทรดเดอร์ด้วย แล้วก็รับค่าโฆษณาจากช่อง YouTube ของเขาด้วยนะครับ ผมคิดว่าทาง Instagram ของเขาก็น่าจะมีเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนติดตามใน Instagram ของเขากว่า 370,000 คนเลยทีเดียว และกลับมาที่เคล็ดลับของเขานะครับ ข้อที่ 5 ก็คือเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ ก็คือต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาเพราะโลกของเราในทุกวันนี้เนาะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอยู่เสมอนะครับ มันก็จะมีการ disruption อยู่เสมอ การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาก็อาจจะทำให้เรานั้นสามารถอยู่รอดได้ในทุกสภาวะตลาดนะครับ และข้อสุดท้ายก็คือไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดอย่างไร ในชีวิตของการเป็นเทรดเดอร์เนาะผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยประสบปัญหาไหมก็คือ เราอาจจะต้องพบเจอกับคำนินทาคำสบประมาทอะไรต่างๆ นานานะครับ แต่นั่นนะครับ การที่เราไม่เก็บมาใส่ใจเนาะก็อาจจะทำให้ใจของเราเบาขึ้นก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเก็บทุกคำมาใส่ใจ ก็อาจจะทำให้ใจของเราหนักก็ได้ ก็อาจจะทำให้เรานั้นกดดันแล้วก็ลำบากใจก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทีมงานได้ถอดรหัสมาในวิดีโอสัมภาษณ์ของเขา แต่ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้ไปเรามาลองดูดีกว่าว่าเขาเทรดอะไรบ้าง อันนี้ผมจะส่องจาก IG ของเขานะครับ ก็เท่าที่ดูส่วนใหญ่เลยในตอนนี้ล่าสุดเขาก็จะเทรดอยู่ที่ US 30 เป็นหลัก เท่าที่ดูเนาะก็จะเป็นกำไรกว่าหลักแสนดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวตามที่เขาได้ลงใน IG ของเขาเนาะ ได้ดูจากประวัติการถอนก็มีประวัติการถอนด้วย น่าจะเป็นบัญชีจริง อันนี้คาดการณ์เบื้องต้นเนาะว่าข้อมูลที่เขาลงน่าจะเป็นบัญชีจริง ส่วนใหญ่ที่เป็นล่าสุดหลักๆ ก็จะเป็น US 30 นะครับก็คือเป็นดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา และผมเลื่อนลงมาอีกนะครับผมก็จะเจอว่าอ๋อเขาเทรดทองคำด้วยนะครับเทรดค่าเงินด้วยเทรด Forex ด้วยเนาะและหลอตที่เขาใช้ในการเทรดทองคำก็ใหญ่ทีเดียวเนาะก็ออเดอร์ละ5ถึง10 หลอตก็ถือว่าโอ้เทรดหลอตใหญ่ทีเดียวนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับหวังว่าเรื่องราวของเราในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะไม่มีเทคนิคอะไรเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยเทคนิคในการเทรดของเขาต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีเทคนิคอะไรที่เขาลงมาเดี๋ยวผมจะรีบมาทำอีกวิดีโอเลยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับไปพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรหรือว่าคุณผู้ฟังอยากให้ผมทำเนื้อหาในหัวข้ออะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด